นี่ครับ อันนี้เป็น breakfast เป็นมื้อเช้าที่ KKR ครับ ก็จะเป็น วิวที่เป็นปราสาท nagoya มื้อเช้าแบบง่ายๆครับ ญี่ปุ่นก็จะมีข้าว ขนมปังสลัด นี่ครับ ซุป เต้าหู้ไข่หวาน ไส้กรอก ผัก แล้วก็ปลาครับ ปกติถ้ามีเนื้อผมจะทำข้าว หน้าเนื้อครับ แต่นี้น่าน่าจะไม่มีแหละ ก็จะเป็นข้าวต้ม KKR Hotel Nagoya ครับ